สำนวนอันว่าด้วยนะคะ มือไม่พายยังเอาเท้าราน้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่นะคะสอดคล้องกับยุคนี้สมัยนี้ ตรงที่ว่านะคะ คนเขาตื่นรู้ แล้วก็ส่งมอบในเรื่องของข้อมูลเยอะแยะมากมาย เพื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ จากการที่ใช้พลังงานดีๆ แล้วมาบอกต่อนะคะ แต่สำหรับนะคะบางคนเนี่ยยังไม่ถึงเวลาตื่น อันนี้เข้าใจได้ค่ะ แต่ในเรื่องราวของการที่คุณไม่ตื่นนั้นนะคะ ยังมีในเรื่องราวของการวิจารณ์นะคะ ในการต่อว่านี่คือสิ่งที่อันตรายสำหรับผู้ที่กระทำแบบนี้นะคะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่คุณวิจารณ์ก็ดี หรือนะคะในเรื่องของการที่บ่นกลด่าก็ดีเนี่ย มันเป็นพลังงานที่จะสะท้อนย้อนกลับเข้าไปสู่โลกภายในของคุณ และเมื่อไหร่ที่นะคะมันอัดแน่นไปด้วยพลังงานเหล่านี้มันกำลังจุดชนวนในการทำร้ายตัวคุณเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ควรต้องละ